นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไหร่ ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพียงว่ารักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิ้นคำว่ารักกันคล้ายๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอที่สูดว่ารักในคำ ขอให้จดจำตลอดไป ด้านนี้บ้างเร็ว คำว่าห่างไกลเป็นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่เมาไม่ห่าง เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นหรือว่าแพ้ ระหว่างเราคงไม่ชื่อจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากพูดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิ้นคำว่ารักกันคล้ายๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอที่พูดว่ารักในคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนา ที่ของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลอย น้ำของเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสวัสดีครับริทคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บนะฮะ หลายคนด้านหน้าเมื่อกี้ที่ก่อนริทมาเขาบอกว่าริทหัวเถิก
จริงไหมฮะ
จริงไหมฮะ ไหนเดี๋ยวพี่ดูนิดนึงก็ไม่เห็นเถิกนี่เมื่อกี้ใครพูดว่าเถิก ไม่ได้ว่าบางคนก็บอกหัวเหม่งด้วย
คนไหนครับพี่
ไม่ได้ว่าฮะเอาเหรอ
คน ไหนพูดครับพี่
มีแถวๆนี้แหละ
ริทจะจับตบจูบให้หมดเลยนะ
เดี๋ยว เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้พูดพอริทบอกจะจับตบจูบยกมือเลยว่าพูด
อ๋อ
เอาแล้วไงล่ะนะฮะต้องบอกวันนี้นะฮะน้องริทเป็นเกียรตินะครับให้กับ
ครับ ครับ ครับ
Central Festival สาขาหาดใหญ่แห่งนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็มาร่วมร้องเพลงให้กับแฟนคลับที่น่ารักของน้องริทฟังด้วย
ครับ ฮะ
นะฮะถามคำหนึ่งน้องริทช้อปปิ้งหรือยัง
ครับ ช้อปปิ้งหรือยังนะครับ
ใช่
วันนี้มายังไม่ได้ช้อปปิ้งเลย
เดี๋ยวไปช็อปนะ
ลดเยอะไหมพี่
มาก
ถ้าพี่ลดเยอะพี่มีบัตรลดพี่เอาให้ริท
ฮะ โอ๊ยเดี๋ยวพี่ว่าอันนี้อย่าคุยกับพี่ดีกว่านะ
ทำไมฮะ
คือจริงๆรอบอกแฟนคลับซื้อให้ริทดีกว่า
โอ้
นะฮะ
เดี๋ยว
อัน
ไม่ต้องบอกแฟนคลับก็ได้ครับทุกวันนี้เขาก็ให้ริททั้งตัวและหัวใจแล้ว
อ่าฮะ โอ้ เอาสิ โอ้โหโอ้โหแต่ละคนอ่ะน้องริทรับของกันนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหแต่ละคนเมื่อกี้นี่เห็นน้องริทแบบว่าซับหน้าปุ๊บแล้วโยนให้มีแบ่งกันฉีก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 กันเป็นชิ้นๆด้วย
โอ้ทางนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เราซับหน้าจะมีคนอยากได้บ้างไหม คงไม่น่าจะมีนะฮะนะฮะนะครับผม
ขอบคุณฮะ ฮะ
นะฮะเห็นเมื่อกี้ซับหน้าปุ๊บนี่เขาแบ่งกันแบบว่าน่ารักมากอ่ะ
ครับแบ่งกันเหมือนแบ่งขนมให้เท่ากันนะครับ
จริงๆแต่พี่ถ้าพี่ซับเนี่ยคงไม่มีใครอยากได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
มีป่ะไม่มีโอ้ไม่มีเลยอ่ะไม่ต้องพูดก็ได้มั้งรู้สึกเสียน้ำใจอ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะให้ริทพูดถึงอะไรกับเซ็นทรัลหน่อยดีกว่าครับ
ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่วันนี้ที่ เป็นคนนำริทมาให้พบเจอทุกคนอย่างที่บอกคือริทก็ไม่ได้มาหาดใหญ่นานมากเนาะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งภาคใต้เองก็ไม่ค่อยได้ลงมานานมากนะครับดีใจมากที่ได้มาในวันนี้นะครับแล้วก็คิดถึงแฟนๆทางภาคใต้มากทุกคนมากนะครับก็วันนี้ก็ถือว่า เป็นการผ่อนคลายให้หายคิดถึงกันไปอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดมีโอกาสรอบหน้านะครับอย่างที่บอกนะครับแจ้งความประสงค์ไปทางห้างเลยนะครับบอกว่าเอาลิสต์3 วันติดเลยนะฮะร้องกัน
อ๋อ
ให้หายเหงาไปเลยกางเต็นท์นอนด้วยกันไปเลย
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
นะฮะ
ใช่นะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากนะครับที่ตั้งแต่ไปรับที่สนามบินนะครับก็มีร้องเพลงให้นะครับ
ครับผม อ๋อ
ใช่น่ารักมากนะฮะแล้วก็ทุกคนที่มาในตรงนี้ที่นี้ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจริทนะครับก็ขอบคุณมากจริงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วขอบคุณจริงๆ
ครับผมอ่ะให้น้องฤทธิ์ฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับ ผลงานตอนนี้เยอะแยะเต็มไปหมดฮะ
ฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวสิไอ้ฤทธิ์เขาฝากก่อนแล้วค่อยกิน
ผลงานเต็มไปหมดเลยฮะตอนนี้ก็เรียนหนังสืออยู่หลายวิชาเลยครับ
ฮะ โอ้ ใกล้จบยัง
ยังครับพี่ตอนนี้อยู่
ปีกี่ปีครับปี 3 นะฮะ
ปี 3ครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่3นะครับคณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็
ครับผม อ่า
น้องๆหน้าตาละอ่อนแถวนี้ก็ใครสนใจก็ไปสมัครสอบเป็นรุ่นน้องได้นะครับ สมัครสอบแล้วอย่าลืมเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้ใกล้ริทด้วยเพราะอาจจะได้เป็นน้องรหัสริทนะฮะ
แม่หยอดตลอดเวลาจริงๆนะฮะต้องบอกว่าเป็นคนน่ารักจริงๆน้องฤทธิ์นะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องฤทธิ์มากๆนะครับที่มาสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับ Central Festival หาดใหญ่แห่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับน้องฤทธิ์ครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณมาก ขอบคุณนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือน้องฤทธิ์เดอะสตาร์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวนะฮะเวลาใครที่แบบว่าอยู่ตามร้านค้านะฮะเวลาออกไปหาน้องฤทธิ์ระวังดีๆนะฮะเดี๋ยวเกี่ยวของก็ไปด้วยนะเดี๋ยวเขาของ